มีคนทางไว้ดาว ไหนเล่าต่อดิ
ไอ้ม้ามั้งเนี่ยตอนม.1อ่ะไอ้ม้าแม่งแบบแซวไอ้ดาวโดเรมอนโดเรมอนเราก็เอ้ยโดเรมอนโดเรมอนแล้วสักพักหนึ่งดาวหายไปแม่งก็ไปอยู่ต้นไม้ตรงนั้นเว้ยข้างๆตึกหนึ่งอ่ะ
ไอ้ที่มันจะติดกับ ซุ้มขายน้ำป่ะ นี่มันจะขายลูกชิ้น
ไปทางริมนู่น
ไปทางริมนู้นเลยที่มันจะเป็นรั้ว
อ๋อเป็นรั้วอ๋อสังกะสีที่มันจะข้ามไปฝั่งโรงอาหารฝั่งนู้นใช่ไหม
ที่เราเคยไปปีน ที่มันเป็นตะข่ายอ่ะตะข่ายอ่ะ
อ่า
แม่ง เอาไม้อะไรไม่รู้ไปขีดขีดขีดต้นไม้อยู่แม่งงอน เพื่อนเรียกโดเรมอน
ตอนนี้เรากำลังรำลึกชาติถึงอดีตไหม
แกรู้ป่ะฉันกลับไปใหม่อ่ะคือตึกหนึ่งเขาทุบทิ้งทั้งหมดอ่ะ
ใช่
กูอ่ะชอบมากตึกหนึ่งกูจะบอกเพราะว่ามันแบบมันของเก่าแล้วมันก็อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเขาทำแบบตึกหนึ่งใหม่ทำสนามใหม่แบบ กูว่าไม่เห็นได้ดูดีเลย
เขาทำตึกใหม่เหรอ
เป็นปูนหมดแล้วนี่
ติดแอร์หมดแล้วใช่ไหม
เออไม่รู้นะรู้สึกชอบตึกหนึ่งป้าแกชอบตึกหนึ่งป้าฉันรู้สึกว่าถึงแม้ว่ามันเก่าแต่มันจะเย็น
ตอนนี้ก็ เกือบตีสอง แล้ว นั่งกันอยู่ 4 คนสนุกมาก
ชอบตึกที่เจ็ด เออชอบ
อันนี้เวลา ตีสาม แล้ว เข้านอนละอาบน้ำละง่วง ก็ขอ จบทริปการเดินทางในวันแรกนะครับในทริปอัมพวา เพราะทุกคนแม่งหลับกันหมดแล้วเหี้ยจริงๆ
ตอนนี้ 10:44 นาที มื้อเช้าที่อัมพวาก็เป็น ข้าวต้มหมูกุ้ง เห็ดหอม
แล้วดูก่อนดีก่อนดี มันกุ้ง กุ้งกุ้ง
กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้ง เห็ดเห็ด
เห็ดเห็ดเห็ด
หมูหมูยังไม่ใช่ไม่ใช่หมูหมูหมู
นั่น หมูนี่
คือ
เฮีย
เวลางานอะมันตอบไม่ได้เลยนะต้องไป
เฮ้ยมีใครเรียกดาวมากินข้าวยังเนี่ย
แล้วต้องแบบใช่
อ้าวเฮ้ยดาว ตอนนี้ก็เวลา 11 นาฬิกาแล้วกำลังจะเดินทางกลับบ้าน เอ้ยแล้วก็ไปงานศพก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน ก็ อ่ะดาว กลับก่อนนะ โชคดีนะเดินทางดีนะเพื่อนแล้วเจอกัน อยากอยู่ต่อจริงๆสบายสบาย ไปแล้วนะอัมพวา
คุยกันลืมได้ไง้วะหาทองยำคุย
ตอนนี 11:45 แล้วออกเดินทาง จากที่พักบ้านคุณเกล้า เรียบร้อยละกำลังมุ่งหน้าไปถนนพระราม2เพื่อ ไปวัดชลประทานตอนนี้เรากำลังเปิดเพลงเอาใจน้องเง็กอยู่นะฮะ
นี่น้องเอกอะ
อ่ะสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อย
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงบ้างครับ เพ
เปลี่ยนได้ไหมเพลง
ลงแม่งโดนนะเพลงแม่งโดนนะ
เฮ้ยเหล้าอยู่ไหนอะทัน
ที่เธอไม่เอา
เจกติกเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ
เฮ้ยนี่ก็เล่นกับเขานะ
ตอนนี้ 5 โมง แล้วกลับมาถึงบ้านแล้วครับก็ขอจบทริป อัมพวาดราม่าเพียงเท่านี้